สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำการรดน้ำพืชผักสวนครัวนะครับโดยวิธีการง่ายๆนะเราจะใช้แค่สิ่งเดียวนะครับในการผสมน้ำนะเพื่อบำรุงให้กับพืชผักของเราได้เขียวงามนะครับสิ่งนั้นก็คือนี่ครับจะเป็นนมกล่องนะครับนมที่หมดอายุแล้วนะครับสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับโดยการ ที่เราไม่ต้องไปหมักนะครับ ไม่ต้องไป หมักนะครับให้นานๆนะเราได้มานะครับเราก็สามารถ ใช้ได้เลยนะครับโดยวิธีการใช้นะก็คือการ หาภาชนะนะใส่น้ำมาเลยนะครับหลังจากนั้นก็ เอา นมนะครับลงไป ผสมเลยนะครับโดยอัตราการใช้นะครับเราอย่าไปใช้เยอะนะครับใส่แค่ผสมเพียงเล็กน้อยนะครับผสมเพียงเล็กน้อย นะครับ นี่ครับถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับพืชของเราจะเหลืองนะครับแล้วก็ จะทำให้ ดินแน่นนะและแข็งด้วยนะครับอันนี้ก็ ใส่เพียงเล็กน้อยนะผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็สามารถเอาไป รดพืชได้เลยนะครับโดยจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นพวกพริกนะครับ มะเขือนะครับแล้วก็ผักกินใบต่างๆนะครับ สาร อาหารนะครับในนมนะจะมีโปรตีนแล้วก็แคลเซียมที่สูงมากนะครับนี่จะช่วยให้พืชของเรานะหวานกรอบ แล้วก็ทำให้ พืชเขียวงามด้วยนะครับ โดยการใช้นะเราจะใช้ ห่างกันนะครับเราจะไม่ใช้บ่อยนะก็คือประมาณ7วันเราจะลดแค่ครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำว่านะครับการ ผสมนะครับเราจะใส่นมลงไปนะเพียงเล็กน้อยนะครับเราไม่ได้ใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะเกินไปพืชจะไม่โตแล้วนะครับก็จะตายด้วยนะครับใบเหลือง นะ นี่นะครับอันนี้พริกนะที่ผม ใช้รดอยู่นะ นี่ช่วงที่เขากำลังแตกยอด ออกมานะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับดูนะเขาก็เขียวงามดีนะครับ สำหรับข้อควรระวังนะครับอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับการใช้นมในการ รดพืชนะครับจะเป็น มดคันไฟนะครับมดคันไฟจะชอบนะครับแล้วก็เมื่อเขาได้กลิ่นนมนะเขาจะมานะครับอาศัยแล้วก็กัดกินพืชผักของเรานะครับให้เพื่อนๆคุณผู้ชมนะคอยระวังด้วยนะครับ นี่นะครับต่อไปก็จะเป็นนี่นะกระถางนี้นะครับนำเสนอเลยนะเป็นผักชีฝรั่งนะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับที่ผมปลูกไว้นานแล้วนะครับก็ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับแต่ก็ รดน้ำนะในทุกๆวันนะครับมี ใส่พวก น้ำหมักต่างๆนะครับโดยที่สวนนะผมจะเน้นไปที่น้ำหมักนะไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก ขี้บัวแห้งนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับการบำรุงพืชให้เขียวงามนะให้ต้นแข็งแรงนะครับนี่ นะฮะ นมก็สามารถใช้ได้นะเพื่อนๆคุณผู้ชมมีนะนมที่หมดอายุแล้วนะครับเอามาใช้ได้เลยนะฮะโดยไม่ต้องหมักนะครับ นี่จะทำให้ พืชนะครับเขียวงามนะครับแล้วก็อยู่กับเราได้นานนะสำหรับพืชกระถาง นะฮะพืชกินใบนะต่างๆนะพืชกินผลนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะแบบไม่ต้องหมักนะครับ นอกจากเราจะใช้รดผักได้ดีแล้วนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับสามารถใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะ อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับพืชผักที่ มีดอกแล้วนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมนะอย่าไปรดให้โดนดอกเขานะครับไม่งั้นดอกเขาจะร่วงนะครับให้งด นมไปก่อนนะถ้าจะรดให้รดโดนใบนะครับแล้วก็ โดนลำต้นโดนรากไปนะครับแต่อย่าไปรดให้ โดนดอกของเขานะครับเดี๋ยวดอกเขาจะร่วงครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ